สปอตไลท์โซลาร์เซลล์สองร้อยวัตต์ รับประกันสามปี นี่ก็เป็นสปอตไลท์โซลาร์เซลล์ของครอบครัวเสาะโชค ก็คือคุณลุงชิดคุณป้าผา คุณฝนคุณเจตคุณฟ้าคุณดาวรวม ทุกท่านทุกคนก็คือ ครอบครัวเสาะโชคนะร่วมอนุโมทนา น้อมถวายสปอตไลท์โซลาร์เซลล์นะสามชุดด้วยกันนะตอนนี้อาตมาภาพจะติดตั้งตรงนี้ ก็ขึ้นไปวางแผงเสร็จสรรพเรียบร้อยนะตรงนี้ก็จะได้ส่ง ไปทางกุฏิหลวงพ่อหนูนะรอบศาลา ปฏิบัติธรรมนะตอนนี้ก็มีคุณโยมยายนี่ก็เป็น คุณโยมยายยวง นะก็ คุณยายชื่อจริงชื่ออะไรลืมแล้วใช่ไหม เออโยมยายสมบูรณ์สมบูรณ์ไปด้วยบุญทานการกุศลนะหรือว่าคุณโยมยายยวง นะนามสกุลก็สุมาลีเป็น บุคคลที่มีศรัทธาใจใหญ่ได้ถวายที่นะได้สร้างวัดเป็น สถานที่สัปปายะปลูกป่าแล้วก็ต้นหมากรากไม้มากมายอันนี้ก็มีโยมติ๋มนะโยมป้าติ๋มก็เป็นลูกของคุณโยมยาย นะก็มาช่วย การติดตั้งโซลาร์เซลล์ซึ่งวันนี้ ก็ โยมผู้ชายแล้วก็หลายๆท่านก็กำลังจะเตรียมที่จะเลือกตั้งนะเดี๋ยวไปติดตั้งตรงนี้อันนี้ก็ เป็นของครอบครัวเสาะโชคเด้อนี่โซลาร์เซลล์ชุดที่หนึ่งนะ อันนี้ชุดที่สองเด้อครอบครัวเสาะโชคนะลุงชิดประภา คุณฝนคุณเจตคุณฟ้าคุณดาว ก็จะติดตั้ง นี่เลยนี่ ชายคานะฝั่งทางนี้ แล้วก็ ด้านนี้ก็จะได้ส่องแสงสว่างซึ่งก็จะ เป็นสถานที่เดินจงกรมนะก็จะเป็นร่มไม้ชายคาอยู่ด้านนี้ นะกลางคืนก็จะได้สว่างไสวในบท อันนี้เป็นชุดที่สามของครอบครัวเสาะโชคนะก็คือลุงชิด และก็ คุณวันชุมหรือว่าป้าผาเสาะโชค พร้อมด้วยบุตรธิดาก็คือคุณฝนคุณเจตคุณฟ้าคุณดาว นะอันนี้ก็จะเป็นการติดตั้งในชุดที่สามอยู่หน้าศาลาก็จะได้ส่องแสงสว่างอยู่ตรงทางด้านหน้าศาลานะก็ขออนุโมทนานี่ก็คุณโยมนาทิตก็มาช่วยพอดีเลยวันนี้อ่ะมาช่วยกันเนาะอ่ะตอนนี้ก็จะได้ลงหลุมแล้วอ่ะ อ้าวนาทิตอ้าวค่อยๆ อ้าวสวยงามเลยตัวนี้